สิ่งหนึ่งที่ยากที่สุดในการทำธุรกิจคือการขอสินเชื่อจากธนาคารค่ะ และในบางครั้งก็อาจถูกปฏิเสธ ซึ่งเรื่องนี้ผู้ประกอบการหลายราย ไม่เข้าใจว่าทำไมการขอสินเชื่อถึงถูกปฏิเสธ ทั้งๆที่มีแผนงานและมีการเขียนโครงการเป็นอย่างดี ซึ่งความเป็นจริงแล้วการขอสินเชื่อจากธนาคาร จะมีเรื่องราวและขั้นตอนที่ซับซ้อนค่ะ ซึ่งการขอให้โดนใจและได้รับการอนุมัติจากธนาคาร ผู้ประกอบการจะต้องเตรียมอะไรบ้างนั้น ขั้นตอนแรกค่ะ ต้องเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดี ชูจุดแข็งเพื่อให้มีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ
ตรงไหนของเขาจุดที่แข็งหรือจุดอ่อนอันไหนคือโอกาสนะครับเป็นว่าในการถ้าจะเขียนแผนเนี่ยมันก็ต้องจัดระบบให้ดี ว่าเริ่มจากธุรกิจโมเดลนะครับที่ฝรั่งชอบใช้โมเดลคือรูปแบบสไตล์ทำธุรกิจเราเป็นยังไง จุดอ่อนจุดแข็งเป็นยังไง เราจะทำให้ดีขึ้นยังไงนะครับให้เขียนเป็น step ไปอย่างนี้ก็จะทำให้คนเข้าใจเราง่ายกว่า
ต่อมาเดิน statement รักษาเครดิตเพิ่มความน่าเชื่อถือ
เรื่องการรักษาเครดิตก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็ให้ธุรกิจมีการสภาพหมุนเวียนตามปกติ หมุนเวียนปุ๊บเนี่ยทางทางธนาคารก็จะเห็นการเดินบัญชี เดินบัญชีก็สามารถวิเคราะห์ได้โดยง่าย วิเคราะห์ได้ง่ายก็เข้าถึงสินเชื่อได้โดยง่ายนะครับ ก็เน้นการหมุนเวียนบัญชีนะครับ แล้วก็ใช้ธนาคารหลักเป็นหลักนะครับ จะได้มีการยอดหมุนเวียนให้เห็นนะครับ
สุดท้ายพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่องรองรับธนาคารยุคใหม่
จริงๆธุรกิจขนาดกลางเนี่ยก็ข้อดีก็มีอยู่แล้วคือว่าไอ้พวกระบบบัญชีก็จะเป็นระบบมากขึ้นนะครับ ยังไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเป็นระบบมากขึ้นงั้นถ้าถามว่าในการเตรียมความพร้อมให้รับกับ ยุคธนาคารยุคใหม่ซึ่งข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะเอาระบบต่างๆให้มันเข้าระบบเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เพื่อให้มันสามารถเรารู้ได้ว่า เราขายรับจ่ายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นยังไงมันลดยังไงนะครับก็ทำให้หนึ่งคือไม่เพียงแต่ทำให้เข้าถึงสินเชื่อง่ายขึ้นนะครับแต่เข้าถึงได้แล้วเข้าถึงง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย เพราะว่าการที่มีข้อมูลพร้อมในระบบตลอดเวลาเนี่ยมันก็ทำให้ดึงข้อมูลวิเคราะห์แล้วก็สามารถปรับแผนธุรกิจได้ดีกว่า
การขอสินเชื่อจะถือได้ว่ามีผลสมบูรณ์ต่อเมื่อผู้ประกอบการใช้เงินที่ได้ทำการกู้ยืมมาคืนกลับไปแก่ธนาคารครบทุกบาททุกสตางค์จึงจะถือว่าประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง การได้รับอนุมัติจึงเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของหน้าที่ความรับผิดชอบทางธุรกิจอันยิ่งใหญ่แต่เพียงเท่านั้นค่ะ